ชูมือขึ้นบอกไปมาตั้งมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้น
วิธีทำรูปภาพแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผม แอปที่ผมจะใช้จะเป็นแอป CapCut เราแตะเข้าไปครับผม เมื่อเราแตะเข้าไปแล้ว เข้าไปที่โปรเจกต์เลือกรูปภาพมานะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่ผมเลือก ถ้าเราไม่ชอบตรงนี้เราก็กดลบออก เลื่อนครับผม เราแตะที่รูปภาพ มาคำว่าสไตล์นะครับ ที่เป็นรูปบาท ที่เราจะใช้จะเป็น Zoom สาม ดี Pro แตะเข้าไปครับผม จะเป็นเปอร์เซ็นต์ รอมันโหลดสักครู่ แล้วก็มาตรงนี้ต่อครับผม แตะ Zoom สาม ดี Pro เหมือนกันทำทุกสี่รูปเลย แล้วก็ภาพที่สาม Zoom สาม ดี Pro มาภาพที่สี่ Zoom สาม ดี Pro เมื่อเราได้ทั้งสี่ภาพแล้วใช่ไหมครับ เราก็เราก็ตัดออกไปครับผม ส่วนที่ไม่ต้องการปึ๊บ เอาอย่างฉากอย่างละห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตะแบ่งฉาก ลบ แล้วก็นับครับผม แล้วก็แตะแบ่งฉาก ลบ แตะแบ่งฉาก แล้วเราก็ลบ คราวนี้เรามาใส่ที่ระบบเสียงนะครับผม เสียง เสียงที่เราต้องการนะครับผม เราลองเปิดฟัง
ตั้งมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาตั้งมือ
กด มุมขวาบนเป็นรูปบวก ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนครับผม แตะตรงเพลง แบ่งฉาก ลบ มุมขวาบน เซฟ ปึ๊บ แล้วนี่ก็เป็นภาพที่เราได้ครับผม
ตั้งมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาตั้งมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้น
เรื่องราวดีๆยังมีเยอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ